ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นท่าเรือ ฝันเห็นท่าเรือที่มีเรือเดินสมุทรจอดเยอะแยะมากมาย ฝันเห็นท่าเรือที่มีเรือเดินสมุทรลำใหญ่ๆ ฝันเห็นท่าเรือที่มีเรือเดินสมุทรลำใหญ่ๆ จอดเต็มทะเล แปลว่าอะไร ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างมาก หากท่านยังโสดอยู่ หากท่านยังเป็นโสดอยู่ ท่านจะได้เนื้อคู่ เป็นคนขี้งก เป็นคนเก็บเงินเก่ง สาวโสด หนุ่มโสดเนี่ย มีสิทธิ์จะได้แฟน เป็นคนรวย อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานอย่างมาก จะมีคนนิยมชมชอบมากมาย ท่านมีดวงจะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า มีดวงจะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า หากท่านยังโสดอยู่เนี่ย ก็มีสิทธิ์จะได้เจอเนื้อคู่และแต่งงาน ด้วยบุญบารมีด้วยบุญเก่ามาหนุนนำท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน เงินทองจะไหลมาเทมา ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้า หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ก็จะประสบความสำเร็จ มีดวงจะได้เงินจากคนต่างชาติ มีดวงจะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ เลขนำโชค ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ